อันนี้เห็ด ผึ้งขม ถุงเท่าไหร่เนี่ย <laughs> กำลังทอดเงินอยู่ เห็ดละโงกครับผม ใช่เนาะ50 บาท เห็ดเผิงจักบาทครับ
อันนี้เห็ดเผิงขมถุง50 บาท
50 เนาะ เดี๋ยวลองไปกินสักอันอยู่ดอก เดี๋ยวผมมา
จ้า
จองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งเห็ดก่อน เอ้า อันนี้คือตัวใหญ่กับตัวน้อยก็กัน <laughs> อันนี้ก็ถือ
อันนั้นกันเป็ดคือกัน
พูดนะ มันแกะไปเรียบร้อยแล้วครับดูเนื้อครับ
เอาได้แล้วล่ะ
10ครับผม200ก็มี180 บาทเอาทำให้เรียบร้อยแล้ว50 บาทครับผม ไฟมันจะพริบหน่อย อันนี้100น่าจะ100มึงเนาะ อันนี้ก็ตัวต้อบอก
แม่นครับ
ไข่มดแดงไม่เป่งครับ100นี่ห้างต่อผู้ใดไม่เคยเห็น ฮะนี่100
อันนี้แมงแคลงครับแมงแคลง
แมงแครง จักบาทครับจักบาท
ถุงละ100ครับถุงละ 100 เด็ดปีกตำปนตำแก้วนะครับป้ายเลย
ถึงละ 100เนาะ อันนี้ 200 เนาะ
มีแต่อันแซ่บๆเลยครับเด้ออันนี้เห็ดพวกครับ
แซ่บๆเห็ดปวกเห็ดปวก
นาไข่ตูมครับไข่
อันนั้น50
250บอกอันใหญ่เลย
100
500 50โลละเท่าไหร่จ๊ะ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ100เท่ากันเนาะโอเค
จานใหญ่200จานเล็ก
200 100กับ200เนาะ แมงแข้งเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดูเนื้อสวยๆก่อน มาเลือกได้เลยแกะนี่ขาย50บ่ครับ
ค่ะ250 บาทจ้า
เฮ็ดหยังก็ครับเนี่ย
อันนั้นเฮ็ดเชื่อจ้ะ
เฮ็ดเชื่อบ่อ่ะอันนี้แดดเดียว
100
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวอ๋อ
200มีเป็นโลโล450
450มี100 200เนาะ ร้านหมูเนาะ
ร้านหมูสด
โลเท่าไหร่จ้าตอนนี้
190
190เนาะอันนี้อ่ะ เจ๊สาว หมูสดครับผมบายพาส ตลาดนครสกลนครครับสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่สกลนครนะ เดี๋ยวพามาดูตลาดเทศบาลนครสกลนครนะผม ตลาดตอนเย็นนะเปิดบ่าย 2ครับผม ปิดประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะเดี๋ยวไปดูตลาดอาหารป่า เยอะนะครับของเยอะนะเดี๋ยวไปชมครับผม เขาเรียกถนน ตลาดบายพาสนะเพื่อนนะ สกลนครครับผม ไปชมกับลุงน้อยเลยครับไปเลยครับ มีพวกอาหารป่าเยอะนะเพื่อนนะโอ้โหสวัสดีครับนี่ยังบักลอก
บอกอีหลอกจ้า
บักอีลอก บักอีลอกบอก ขายอีลอกเนาะมา จากเจ็บปัก เจ็บมาจากป่าบอก
ผู้ค้านั่นนี่ล่ะ
อ๋อผู้พ่านบอกผู้พ่านมันอยู่ทางไหนครับ
ทางไปทางถึงกาฬสินธุ์
อ๋อ อันเดียวกันบ่
แม่
ที่เขตติดกันบอกกับกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์สกล สกลกาฬสินธุ์
อ๋อกับผู้พ่านอันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เขาก็เก็บทางนั้นจากกาฬสินธุ์ก็ใช่คือกัน
จอดกัน
ครับ ติดกันเนาะเขตติดกัน เฮ็ดหลายเนาะไปขออนุญาตได้ครับเด้อ
จ้า
ไปมาชมครับผม ไปตอนนี้ก็ ไปดูรอบนอกก่อน นี่ เดี๋ยวมีเห็ด นี่ไหลบัวไหลบัว10 บาท มัดละ10 บาท อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งขม ถุงเท่าไหร่นี่ สักกี่บาทครับ
50
50 บาทนะ ก็มีนี่ครับ ดอกกระเจียวพวก เห็ดตับเต่าบ่เห็ดหยังเพิ่นเห็ดหยัง เห็ดเพิงบ่ เห็ดเพิงเนาะถุงเท่าไหร่ครับ
100
<laughs> กำลังทอนเงินอยู่
8 20
เห็ดละโงกครับผม ได้ยังกินครับ ได้ยังไปกิน
ได้เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะเนาะ สอบถามเนี่ยครับถุงจักบาทครับ
จ้า200
200เนาะ อันนี้เดี๋ยว เห็ดยังก่อน
250
อันนี้เห็ดยังก่อนยาย เห็ดตับเต่าเนาะ250 200โอ้ขายดีตัวเนี่ยนับบ่ถึงมันบ่ถ้วนเลยเงินหลาย ครับผม ไปดูกันครับผม ไปต่อ ตะก้นเอาเงินมาให้ <laughs> ไป แม่ค้างงน้ำเงินหลาย เดี๋ยวไปดูเห็ดกัน ฟังดูเห็ดครับผม ทางนี้จะมีเนื้อนะครับ เอ็มเนื้อวัว260 บาท นี่มีหาง มีเครื่องใน เดี๋ยวจะไปดูเห็ด นี่เห็ด
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้เนาะ50 บาท เห็ดเผิงจักบาทครับ
อันนี้เห็ดเผิงขมถุง
50เนาะ เดี๋ยวขอย่างเบิ่งกันเด้อ
จ้าไปโฆษณา
โฆษณาให้พร้อมครับผม นี่ ตลาดนี่ยังก่อ
ตลาดสดบายพาสสกลนคร
สกลนครเนาะ
จ้าสี่แยกบายพาส
อำเภอสกลนคร
ขึ้นพระตำหนัก
อ๋อ บายพาส
ตลาดสดบายพาส
มีตอนเย็นอย่างเดียวบ่ตอนแรก
เที่ยงถึง2 ทุ่ม
เที่ยงถึง2 ทุ่มเนาะทุกวันบ่
ค่ะทุกวัน
โอเค ตอนเช้าบ่มี
ตอนเช้าก็มีแม่ค้าแผงผักไก่ลงมาแต่3 โมงเช้าจ้า
แต่บ่หลายเนาะมันคือตอนแรก ตอนแรกจะหลายเนาะ
จ้า
โอ้
ของปลาเฮ็ดสดๆลงมาจากภูพาน
อ๋อมาจากภูพาน
จ้า
อ๋อภูพานเดียวกับมันเส้นเดียวกับมันกับกาฬสินธุ์นี่เนาะ
จ้าเส้นที่กาฬสินธุ์
ครับครับ แต่เชิญชวนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
พี่ฮอดส้มตีนงัว
ส้มตีนงัวค่ะ
50 บาทเด้อเขาทาด้วยเนาะ เดี๋ยวลองไปกินสักอันอยู่ดอก เดี๋ยวผมมา
จ้า
จองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพาเบิ้งเห็ดก่อนครับผม ขอบคุณหลายครับ ฮะ
ยายเป็นคนมักเบิ่งอยู่เลย
มักเบิ้งบอก
จ้า
เอาเบิ้งกับเบิ้ง นี่ช่อง
จ้า
YouTube ลุงน้อย
จ้า
ฝากเบิ้งนี่เด้อ
จ้า
<laughs> ขอบคุณหลายครับยาย
เบิด
จ้าจ้า
ลุงตุ้ยสกลกับไม่เห็นจะได้การ
จี้
มาซื้อส้มตีนยายนี่ล่ะ
เดี๋ยวมาซื้ออยู่
ซื้อเฮ็ดยายนี่ล่ะ
เออ
ลุงตุ้ยก็ได้
ตุ้มตุ้ยบอก
จ้า
ครับครับครับ เดี๋ยวผมพา
ของยายตี
พี่น้องย่างเบิ้ง
ไข่มดแดงแล้วก็มาอยู่
ครับครับครับ อ่ะผม ไปได้ยายเดี๋ยวเอามา เดี๋ยวย่างเบิ้งพาพี่น้องย่างเบิ้งกัน ไปย่างเบิ้งเห็ดครับพี่น้อง อุ้ยใหญ่เด้อตลาดใหญ่เด้อเนี่ย ของเยอะนะ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะถึงประมาณ2 ทุ่มมาแหละ ตอนเย็นอย่างเดียวตอนเช้ามีไม่เยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องไหนคะช่องไหน
ช่องลุงน้อยเลย channel ครับ
โอเคค่ะเรียกไปกดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
ได้ค่ะหมูไหมคะสักโลไหม
โอ้หมูขายหมูติ เอาฝากช่องก่อนจ้า จ้าเจ๊ฝากช่องมันเนี่ย อ่ะฝากติดตามไปเด้อเดี๋ยวมาโฆษณาให้ <laughs> มีไก่มีอะไรครับ ฝั่งนี้ก็มีเป็ดนะ โอ้ตลาดใหญ่ครับผมเยอะนะมาได้เลยตอนเย็นเที่ยง เริ่มจากเที่ยงโอ้ไม่อย่าง เป็ดหรือห่าน <laughs> ตัวบักใหญ่600อันนี้ไม่อย่างครับเป็ดหรือห่าน เป็ดเทพโอ้เป็นเทศไทยเรียบร้อยแล้วมัน720 600แล้วแต่ขนาดเนาะ อ๋อเป็ดครับเป็ด นี่ไม่หอดอันนี้ไก่บ่
จ้าไก่บ้าน
ไก่บ้าน220ก็มีครับเฮ็ดให้เรียบร้อยแบบนี้เลย มีหลายขนาดครับผม350ก็มี500ก็มี เอ้า อันนี้คือตัวใหญ่กับตัวน้อยก็กัน <laughs> อันนี้ก็ถือ
อันนั้นก็เป็ดคือกัน
คนละพันบ่ คนละพันบ่350กับ500มันน่าจะคนละพันเนาะตีนเหลืองตีนหยัง โอเคครับผมนี่ มาได้เลยครับผมไก่บ้านไก่สดทุกตัวจ้า อยู่ตรงนี้เนาะมีทุกมัน มีทุกมือบอก ไปขอบคุณหลายๆครับผม ไปเดี๋ยวพาเบิ้ง โอ้อันนี้แพ็คเป็นเรียบร้อยแล้วครับผม ทุเรียน200 260ครับผม เป็นขายดีแท้ พูดนะ มันแกะไปเรียบร้อยแล้วครับดูเนื้อครับ
เอาได้แล้วล่ะ
ดูเนื้อดูเนื้อ เม็ดก็แก่ดีครับผมเนื้อสวยเนื้อสวย มีทั้ง860 บาทก็มีใหญ่สุดแล้วเนี่ย ใหญ่สุดแล้ว มักเอฟเลย ไป เดี๋ยวไปดูนู่นนี่ทุเรียนเยอะแยะเลย ไป มาได้เลยตลาดบายพาสสกลนครครับผมตลาดเทศบาลครับผม อยู่ที่สกลนครเลยตลาดใหญ่ อันนี้ก็ไก่บ้าน120 บาท อันนี้120 บาทครับผม อ่ะอันนี้สับให้เรียบร้อยนะ ขออนุญาตนะป๋าเด้อ50 บาท50ครับผม200ก็มี 180 บาทเอาทำให้เรียบร้อยแล้ว โอ้ไก่เยอะนะ ตรงนู้นก็มีหอยแครง อ่ะมีฮวกครับผมอันนี้แมลงเดี๋ยวไปดูเห็ดกันตรงนี้ ตรงนู้นก็ไก่เยอะครับผมไก่มีฮวก มีฮวกกบฮวกกบอ่ะดูฮวกกบก่อนฮวกกบ50 บาทครับผม ไฟมันจะพริบหน่อย อันนี้100น่าจะ100นี่ไก่ อ่ะไปดูนี่ ไปดูหอย หอยหวานบอกหอยหวาน หอยโคงอันนี้แบบ เรียบร้อยแล้วจิ้มได้เลยกินได้เลย อ่ะ ขอชมเลยนะครับเด้อ อ่ะขอเบอร์เพื่อนแน่นอน อ่ะมีเบอร์ทั้งนั้นครับผม ชาวโรดของป่าสินค้าตามฤดูกาลเบอร์โทรนะครับผมมาโอเคมีของปลามีแมงดา2 ตัว 25พี่น้องหัว หอย มีดักแด้น้ำ ดักแด้100อันนี้จานเท่าไหร่ครับ
ละร้อยครับ
จานละ100เนาะ มี จักจันบอกหรือด้วง
นั่งจักจันครับ
จักจันนั่น อันนั้นก็กิริดเนาะ แม่งอหย่างอ่ะ
มีแข้งขาโป้
แม่งแข้ง แข้งไงเนาะลอยเบิดเลยครับผม
ราคามาตรฐานครับ
จ้ะ <laughs> ถามเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ตัวต้อบอก
แม่นครับ
ไข่มดแดงแม่เป้งครับ100คือกันเบิด อันนี้300ครับโลนึงบอก
แม่นครับ
จ้ะขออนุญาตเด้อเดี๋ยวแนะนำให้เด้อพี่เด้อ
ครับผม
อ่ะพี่ฝากร้านได้เด้อครับผมฝากร้านนี้ร้านนี้บอกครับ
ร้านชวโรจน์ครับ
ชวโรจน์เนาะของปลาเนาะ
ครับผม
ขายซุมือไหว้
แม่นครับ
แม่นเนาะตรงนี้เนาะตรงกลางๆเนาะพี่เนาะ ก็เดี๋ยวมาเชิญชวนเลยเนาะพี่เนาะมาได้เลยมีทุกมือเนาะเปิดจากโมงพี่
เปิดแต่4 โมงเช้า
4 โมงเช้าเลยบ่อ๋อ
2 ทุ่ม
อ๋อ2 ทุ่มเนาะ โอเคครับผู้ใดมากก็มาแวะเลยครับอยู่ตลาด ที่ยังพี่ใบพาดบ่
ตลาดบายพาสสกลนคร
สกลนครเนาะอันนี้ของจังหวัดเลยบ่
สกลนคร
สกลเลยเนาะ ตลาดใหญ่ดีเนาะ ตลาดใหญ่ดีครับผมไป โอเคครับผมก็พี่ขอชมนี้เด้อเดี๋ยวแนะนำให้ครับผม นี่ครับผมก็100 บาทก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮ็ดยังก่อพี่
นั่นเฮ็ดตับเต่า
เฮ็ดตับเต่าเท่าไหร่ก่อ
300
300เนาะโอเคโอเค นี่ตัวต่อครับผม นี่ห้างต่อผู้ใดไม่เคยเห็น ฮะนี่ยังมีลูกหน่อยมันอยู่ครับผมอ่อนๆตัวต่อล่างต่อ เนี่ยครับผมใน100ครับ ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮ็ดกระด้างเฮ็ดขอนขาวเนาะ200ครับผม โอเคขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวฝากช่องนี้เด้อ ฝากช่องนี้ ฝากช่องนี้ เดี๋ยวลงให้เบิ้งนะพี่เด้อโอเคน้ำใหม่ครับขอบคุณหลายครับ ไป มาจาก YouTube เจ๊ ไปต่อครับผมไปดูรอบนอกครับผมจะมีอะไรนะเยอะมากเลยของเยอะครับผมมาเดินมาดูได้เลยครับผม มีทุกอย่างเปิดตั้งแต่4 โมงเช้านั่นแหละ ร้านประจำก็อยู่4 โมงเช้า ถึงประมาณ2 ทุ่มครับผมอันนี้เห็ด อ๋อนี่ขออนุญาตด้วยพี่เด้อขอชมเลยนะครับเด้อ100 เนาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ โปรโมทครับโปรโมทถ่ายเอาเลยครับ ถ่ายเอาเลยครับ
อันนี้เห็ดไข่บ่
เห็ดไข่บานครับ เห็ดไข่บานเห็ดไข่บาน
ไปปน ไข่บาน100
อันนี้แมงแคลงครับแมงแคลง
แมงแครง จักบาทครับจักบาท
ถุงละ100ครับถุงละ 100 เด็ดปีกตำปนตำแก้วเลยครับ
ถึงละ 100เนาะ ตำแจ่วเนาะ
อันนี้คือเห็ดผึ้งข้าวเห็ดผึ้งข้าวบ้านเฮาด้วยครับ
อ๋อเห็ดเบิ่งขาว
เห็ดผึ้งข้าวอันนี้เห็ดละโงกครับอันนี้ 1 กิโล 1 กิโลครับ
เห็ดละโงก เท่าไหร่ครับ กี่บาทพี่
อันนี้ ราคากันเองครับ
เกินเอง200
<laughs> นี่เห็ดผึ้ง
เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
ทามตับเต่าครับ
ครับผม
แมนส่วนนี้ครับตามราคานะครับตามป้ายเลย
อันนี้ 200 เนาะ
มีแต่อันแซ่บๆเลยครับเด้ออันนี้เห็ดปวกครับ
แซ่บๆเห็ดปวกเห็ดปวก
นะไข่ตูมครับไข่ตูมไข่ตูมแมน
ลุงน้อยครับ <laughs> เห็ดไข่ตุ้ม
เห็ดไข่ตูมด้วยเห็ดไข่ตูม
อันนี้ก็ 200บ่
แมนครับ
โอเคโอเคครับผม
ล้างเรียบร้อยครับล้างเรียบร้อยครับพร้อมตำผลตำเจเลยนะ
ฝากร้าน ฝากร้านเด้อพี่
ครับผม
ร้านหยังพี่ซื้อหยังเปิดจักโมง
ฮะ ฮะ
พี่เปิดจักโมง
บ่าย 2ครับ
บ่าย 2ได้บ่
บ่าย 2ครับบ่าย 2มาเลยครับ
ตัวดีประจำบ่
แม่นครับเปิดประจำครับคู่มือครับบ่เคยขาดทุกวันเลยแม่นมาเลยครับ
คู่มือบ่ บ่มีธุระใช่บ่
โอ้โห
<laughs> มาขายอย่างนี้มีฮอดปลาทูเนาะ
แม่นครับมีครับมีอันนี้ปลาทูน้องสาวครับ
ปลาทู 100 ปลาทูมันบ่
มีจานแซ่บๆเลยมีจานแซ่บๆเลย
โอเคโอเคครับผมครับโอ้เยอะเลย แมงแคง นี่เห็ดครับพี่น้องขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตเด้อ มีผักหวานพี่น้องเห็ดขอนขาว นี่ครับ50 บาท20 บาท อันนี้หวายแม่นบ่ครับแม่นหวายบ่ถุงจักบาทนะครับ
อันนั้น50
50บ่อันใหญ่เลย
100
100 50 100เนาะ อันนี้จานละ100เนาะ มีแม่เป้งแมงแข้งเนาะพี่เนาะ กีโปมนี่ จักจันเนาะ ฮะ100ทุกอย่างครับผม อันนี้ แล้วก็ดักแด้100 50 บาทครับผม70 บาท50 บาทมีครับไป ขอบคุณหลายครับ อ๋อก็มีหนังต้มครับหนังต้ม50 บาทเนื้อวัวขุนครับผม จานละ100แดดเดียวครับผมนี่อันนี้เห็ดเพาะพี่น้อง เยอะอยู่นะเพื่อนนะฝั่งนู้นไปนู้นเลย แล้วก็อันนี้เท่าไหร่ครับ โลนึงเท่าไหร่ครับ280อันนี้140อันนี้100แบ่งให้ แบบต้มแล้วเนาะ อันนี้โลนึงนะเนี่ย โลละเท่าไหร่จ๊ะ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อร้อยเท่ากันเนาะโอเค อันนี้ก็เห็ดตับเตา จ้ะแล้วก็20 บาท40 บาทครับดักแด้ครับ อันนี้50 บาท80 บาทครับมีเยอะ อ่ะไปขอบคุณแล้วครับครับผม แล้วก็เห็ด เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกกองเท่าไหร่ครับพี่ขออนุญาตเด้อ
โลนึง500ค่ะ
อันนี้500เห็ดปวกเนาะ นี่เป็นจานเท่าไหร่ครับ
200จ้ะ
จานละ200เนาะ มีเห็ดปวกแบบล้างกับไม่ล้างเนาะ กับสดกับบ่สดนะพี่น้องอันนี้ห้องแมงแข้งเนาะ แมงแข้งก็มีครับผมไป อันนี้หมูแดดเดียว หมูหรือเนื้อเนื้อบ่ เนื้อบ่ จานเท่าไหร่ครับ
จานใหญ่200จาน
200 100กับ200เนาะ แมงแข้งเท่าไหร่ครับแมงแข้ง
100เดียว
แมงแข้ง100พี่น้อง นี่มันสุกกันยัง100ครับผมไปขอบคุณหลายครับผมเดี๋ยวนั่งชมกันเด้อ เดี๋ยวมาแนะนำให้ครับผมข้างในมีนะครับพี่น้องเด้อ มีผลไม้นี่ผลน้อยเยอะแยะมากมาย เข้ามาดูได้เดี๋ยวลุงน้อยพาเดินแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปดูอันนี้มี ทุเรียนแกะแพ็ค อ๋อมี270 บาท250 บาทเนื้อสวยๆเลย ครับแกะแพ็คมีราคาเรียบร้อยนะเพื่อนนะ
ครับผม
แพ็คละ200อ่ะข้างล่างนี่200นี่สวยๆเลยครับผม ร้านลูกน้ำนี่ครับโอเคแบบนี้เลย เดี๋ยวดูเนื้อสวยๆก่อน มาเลือกได้เลยแกะนี่ขายหมดไหมแบบนี้ <laughs> เยอะเยอะ หอมๆเลยเดี๋ยวดู หวายดูหวายเนาะ อันนี้หวาย อันนี้แบบแกะอันนี้เห็ดขอนขาว นี่แล้วก็เป็นถุงก็มีครับผักหวาน โอ้เห็ดละโงกเห็ดละโงก ขออนุญาตเด้อเห็ดละโงกเท่าไหร่ครับพี่
500
500เนาะ อันนี้ล่ะเห็ดไข่เหรอครับ จานเท่าไหร่ครับพี่
100เดียว
100เดียวเนาะ อันนี้จะมีราคา100 150นะครับ เห็ดเพาะต้มแล้ว อันนี้ก็ประมาณ200กว่าบาทแล้วโอเคปะขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับแนะนำให้นะครับมาได้อยู่ตลาดบายพาสสกลนครครับผม มีทุกวันนะ เปิดก็ประมาณเที่ยงเลยครับผมเที่ยงก็ประมาณถึง2 ทุ่มนะ มีทุกวันครับก็ติดถนนใหญ่สกลนครนี่ครับผม ไปเดี๋ยวดูเห็ด ไปถึงนี่แหละนะครับร้านสุดท้ายแล้ว สวัสดีครับพี่ขออนุญาตเด้อ อันนี้250บ่ครับ
ค่ะ250 บาทจ้า
เห็ดหยังกะครับเนี่ย
อันนั้นเห็ดเชื่อ
เห็ดเชื่อบ่
จ้า
อันนี้ล่ะ
อันนี้สิเป็นเห็ดอันอ้อๆนะจ้ะ
เห็ดกินบ่
คะ
เห็ดกินบ่
เห็ดโคนจ้ะเอ้ยบ่แม่น
เอา เห็ดตับเต่าเห็ดเพิงตับเต่าเห็ดเพิง อันนี้มันเป็นเชื้อบ่
จ้า
เอาไปเฮ็ดเชื้อ
เห็ดเผาก็เลยมาขายเป็นเชื้อเห็ด
อ๋อไปเฮ็ดเข่าเนาะมันกินบ่ดีแล้วเนาะ อันนี้โอเคเห็ดเพิงเนาะ โอเคขอบคุณหลายครับเจ๊ครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันแค่นี้แหละเดี๋ยวก็มี นี่ แล้วก็หวก100 <laughs> ขออนุญาตได้ย่าย แล้วก็ดักแด้50 80 บาท อันนี้หมูเนื้อเนาะ100
ติดมันทางนั้น
หมูอันนี้หมูอ่ะอันนี้แดดเดียว เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวอ๋อ
อันนี้วัวนั่นหมู
100บอก น่าสนใจนะเนี่ยเนาะ จานละ100ครับ เอาไปทอดไปย่างกินแซ่บด้วยเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกร้านนึงครับผม ไปดูเรื่อยๆก่อน นี่เนื้อวัวขุน100นี่ครับผมอันนี้จานละ100 20 บาท บักม่วงแก้วเป็นพวงเลยครับ โอ้นี่ อันนี้เป็นห่อถุงแบบนี้เลยครับรสอะไรครับพี่250เนาะ เห็ดละโงกครับผมเฮ้ยเห็ดเปาะ <laughs> เห็ดปวกเท่าไหร่อาจารย์ในกล่องเท่าไหร่ครับ
มี100 200มีเป็นโลโล450
450มี100 200เนาะแบ่งกัน ผู้ใดจะกินหน่อยก็ประมาณนี้กินบ่แพงกัน พอแกงเนาะอันนี้กล่องใหญ่500ครับผม100 200เนาะ โอเคมาได้เลยเนาะ เปิดทุกมื้อนะพี่เนาะอยู่นี่จ้ะเปิดจากโมงครับตลาดเนี่ย
ขนาดเฮ็ดกะมาแต่เที่ยงเลยจ้ะ
เที่ยงเนาะฮอดจักทุ่มครับ2 ทุ่มเนาะ คนก็มาเรื่อยๆนะครับผมเฮ็ดหลายดีเนาะ ตลาดมันใหญ่ครับผมมันออกหลายเนาะมาจากภูพานบ่เฮ็ดอันเนี้ย
จ้าหลายป่าหลายโคก
หลายปลาหลายโคกเนาะ แต่มาเนาะ ครับครับ ขอบคุณหลายครับพี่ครับสวัสดีครับ พี่ฝากช่องนะครับผมเดี๋ยวผมมาจาก YouTube ครับผม ครับผมเดี๋ยวลงให้เบิ่งนะพี่นะพี่ชื่อว่าหยัง
ชื่อนาง
ชื่อนางบ่ผู้ใดอยากกินเห็ดมันโทรมาหาอะไรพี่ได้บ่ มีเบอร์โทรบ่พี่ เบอร์ <laughs> มาหาเอาได้ครับเด้อ นี่แหละยุ่นนี่แหละยุ่แก่ๆนี่แหละ ตามหาเจนั่ง
สุดท้ายหมู่เลยค่ะ
สุดท้าย เจนั่งใบพัดสุดท้ายเลย นี่กองง่ายๆแบบนี้เลย
รถข้ามานี่เลยจ้ะ
ร้านริมหมูสุดท้ายหมูครับผมฟังทางนี้แหละฟังทาง ลอตเตอรี่
มานั่งขายหลายบาทหลายคน
เดี๋ยวมาหลายหม่อง เฮ็ดหลายดีครับตอนนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดหยังหลาย
อันนี้
เจ๊สาวหมูสดเดี๋ยวมาดูร้านสุดท้ายเดี๋ยวลุงน้อยก็ ถ่ายร้านหมูเจ๊สาวนะครับผม นี่จ้ะสวัสดีครับสวัสดีจ้า
จ้า
ร้านหมูเนาะ
ร้านหมูสด
โลเท่าไหร่จ้าตอนนี้
190
190เนาะอันนี้อ่ะ อันนี้190เหรอ
อันนี้ก็190 190สำคัญ220
220นี่นะครับ
อันนี้200
กระดูก220เนาะ
อยู่เลย
เออยังแพงอยู่เหรอ ก็ประมาณเนี้ยเนาะ ก็เชิญชวนเลยเนาะอันนี้จะหมดแล้ว
ผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมาเนาะ
ได้ที่ตลาดบายพาส
ตลาดบายพาสเนาะ
ตลาดเทศบาล
เทศบาล
สกลนครตลาดบายพาส
จ้ะไปชัดๆอ่ะแนะนำร้านนะ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะตลาดเทศบาลนครสกลนครตลาดบายพาส
สกลนคร จ้า
เขียงหมูเจ๊สาว
เจ๊สาว <laughs> ชัดเจนครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณล่วงหน้า
จ้าจ้าเปิดทุกวันเปล่า
เปิดทุกวัน
วันไหนไอเวลาเท่าไหร่ครับ
เวลามันจะเป็นตลาดเย็น
ตอนเย็นเหรอ
ตลาดเย็นก็ประมาณสักประมาณ บ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงถึง6 โมง 6 โมงครึ่งทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งประมาณนี้เนาะก็มีทุกวันนะเนาะจ้ะ
สดใหม่ทุก
สดใหม่ทุกวันเชิญชวนเลยนี่ นะเดี๋ยวดูเบอร์โทรอีกทีนึง อ่ะเจ๊สาว หมูสดครับผมบายพาส ตลาดนครสกลนครครับผมนี่ครับตลาดใหญ่นะ เพื่อนเนี่ยมาได้เลยนะบางร้านก็เปิดตั้งแต่เที่ยงแหละแล้วก็ปิดก็ประมาณ2 ทุ่มเนาะ มีทุกอย่างเลย อาหารป่าพวกเห็ดพวกอะไรเยอะมากเลยวันนี้ ตามฤดูกาลนั่นแหละโอ้เห็ดนู่น นู่นเห็ด <laughs> เดี๋ยวให้ดู เยอะแบบนี้เลยจุกๆแบบนี้เลยครับผม โอ้โหเยอะมากเลยช่วงนี้เห็ดเยอะมากเลย โอเคครับขอบคุณนะครับเจ๊สาวคนไหนเจ๊สาว อ๋อนั่นแหละสวัสดีนะครับเจ๊ครับผม <laughs> โอเคครับก็ลุงน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผมก็เดี๋ยวน้อยจะพาอันนี้ก็จะไปที่อุดร เดี๋ยวรอรับชมคลิปต่อไปนะจะไปอุดรครับผม แล้วก็กาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยภูมิเราจะไปสุพรรณ ก็ ไปเรื่อยๆ ทั่วอีสาน แล้วต่อไปคลิปต่อไปก็จะไปนู่นเลยไปเมืองใต้จะไปดูทุเรียน ทางชุมพรนะ โอเคก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขายดีๆจ้าสวัสดีจ้า อันนี้เป็นผักบอก
ค่ะใส่ผักค่ะ
กับเป็นผักมันต่างกันยังไงมันส้ม
อันเดียวกันแค่ใส่ผักเข้าไปเฉยๆ
อันนี้เอาพิเศษนะ50 บาทเนาะนี่ส้มตีนงัว เดี๋ยวไปเอาอันนั้นเดี๋ยวผมมาสแกนได้
ค่ะ
อ่ะยายเดี๋ยวเอานี่น้ำ
แหนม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 
แหนมพร้อมหนัง
โอ้ยแหนมบอก
อันนี้กุนเชียงค่ะ
กุนเชียง
อันนี้แหนมหมูพวงละ50 บาท
อันนี้หมูอ่ะ
จ้า
อ่ะ
เอา100บ่
จักบาท
พวงละ50
อ่ะ50เดี๋ยวจะเอาเห็ดไข่
พอซื้ออยู่
นั่นพ่อซื้ออยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมสแกน อ่ะเดี๋ยวสแกนเด้อ จ้าไปขายดีๆนะครับเด้อ
ยายสิเบิ่งเด้อ
จ้าฝากเบิ่งเด้อ
กลางคืนมายายสิเปิด
จ้า
ยายสิเปิดเบิ่งตลอด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับครับครับเดี๋ยวแนะนำให้เด้อ จ้า
เบิ่ง
ไปมาไปหลายหม่องอยู่ไปพุ่นนะก็ปราจีนรอมาชายแดนนะ
ยามเฮ็ดเห็ดขาวค่ะ
ครับไปเบิ่งเห็ด
ให้ยายเบิ่งเด้อยายสิเบิ่ง
เบิ่งมีแต่เห็ดอย่างเดียว <laughs> ตลาดเห็ดอย่างเดียวให้ขอบคุณหลายๆครับไป ไปเดินสวัสดีครับผมไปเดี๋ยวน้อยจะกลับแล้วครับผมกลับแล้วไปอุดรอีก200 กิโลกลับบ้านครับ สวัสดีครับผมยายจ้าขายดีๆครับผมแนะนำให้จ้า ครับผมไป <laughs> ไป โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ